นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนในคาบนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรใครจำได้บ้างคะ การพนมมือและการไหว้เดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนจะเรียนเรื่องถัดไปคุณครูจะให้ตัวแทนในห้องเรา ออกมาสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนออกมาไหน เราได้ตัวแทนเพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนของเราเนี่ยทำการพนมมือและการไหว้ให้ดู แล้วเพื่อนๆในห้องเป็นคนตัดสินว่าเพื่อนทำถูกหรือไม่ดีไหมคะ ดีหรือไม่ดี ดีเนาะ สองคนนี้พนมมือค่ะ พนมมือเพื่อนพนมมือถูกต้องไหมคะ ถูกนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันไว้ระหว่างอกต่อไปท่าที่สองไหว้ค่ะ เพื่อนทำถูกไหมคะ
แบกอ่ะ
นีโอมือชิดแล้วนะคะ เพื่อนทำถูกไหมคะเด็กๆ ถูกใช่ไหมคะนิ้วหัวแม่มือจรดตรงไหนนะ ระหว่างอะไร เพื่อนทำถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะเชิญกลับเข้าที่ค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องของการกราบนักเรียนนะคะ เคยกราบพระไหมคะ เคยไหม
เคยค่ะไปงานศพ
กราบพระที่ไหน ใครเคยกราบพระที่ไหนบ้างคะ กราบที่วัดที่ไหนอีก
ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ อันนี้ก็จะเป็นการ
กราบพระตอนขึ้นบ้านใหม่เหมือนกัน
เก่งมากใช่ไหมคะ แล้วการกราบพระเนี่ยทำยังไงใครตอบครูได้บ้าง ทำยังไงคะการกราบพระต้องทำยังไง อ๋อ เพื่อนบอกว่าเพื่อนทำท่าให้ดูบอกว่าก้มลงไปกราบใช่ไหมคะ แบมือไหมคะ
ไม้
ใครคิดว่าการกราบพระไม่แบมือยกมือ ใครคิดว่าการกราบพระแบมือยกมือ ยัง50-50เอามือลง แสดงว่าบางคนอาจจะต้องมีคนไหว้ถูกไหว้ผิดใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า การไหว้ที่ถูกต้องเป็นยังไง ผ่านวิดีโอบนจอนี้เลยเด็กๆยืดตัวตรง ใครไม่ยืดตัวตรงจะเป็นคนหลังค่อมนะคะ1 2 3มาดูวิดีโอกันเลยค่ะ
การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือหน้าผากซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง
เมื่อกี้การกราบกราบแบบไหนใครอธิบายให้ครูฟังได้บ้างลูก มีเพื่อนบอกว่ากราบแบบแบมือ ยังไงต่อคะ พนมมือใช่ไหมคะ แล้วยังไง ต่อ
ก้มลงนิด
ก้มลงนิดหน่อยใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยกราบเหมือนกันหรือต่างกัน ต่างกันต่างกันตรงไหนบ้างใครจับจุดได้บ้างว่าต่างกันตรงไหน
ตรงท่านั่ง
หนึ่งคือตรงท่านั่งสองคือ มีสองที่ที่ไม่เหมือนกัน
ตรง
เวลากราบใช่ไหมเด็กหญิงแป้งบอกว่าตรงตอนกราบใช่ไหมเวลากราบผู้ชายจะเอาศอกไปต่อที่ เข่าแต่ผู้หญิงจะเอาศอกคลุมเข่าอันนี้คือต่างกันสองที่ใช่ไหมคะต่อไปนะคะ นักเรียนคิดว่าการกราบเวลาเรากราบแล้วมันมีความสำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องกราบคะลูกใครตอบครูได้บ้าง ทำไมเราถึงต้องกราบล่ะเพราะ อะไรทำไมเราถึงต้องกราบนะ เรายังไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรถ้าเด็กๆตอบไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปเลยว่าการกราบมันมีความสำคัญยังไงมีประโยชน์ยังไงนะคะ มาดูการกราบ การกราบคืออะไร การกราบคืออะไรล่ะเราก็ไปดูกันเลย นักเรียนลองอ่านซิว่าการกราบคืออะไร1 2 3
การกราบคือการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ด้วยความอ่อนน้อม
นี่แหละคือการกราบนะคะก็คือเราจะใช้กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่ง จะแสดงถึงความนอบน้อมนั่นเองนะแสดงถึงความนอบน้อมความเคารพนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราดูสไลด์นี้แล้วคุณครูจะให้นักเรียนจับคู่ดีไหมดีหรือไม่ดี จับคู่แล้วเราจะไป อย่าเพิ่งลุกลูกอย่าเพิ่งลุกนั่งก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณครูให้จับคู่ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่ไปแสดงการกราบ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอามือจับหัว จับไหล่เอามือวางไว้บนตักอย่าเพิ่งพูดแทรกคุณครูนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่แล้วไปแสดงการกราบ โดยสลับกันกราบทีละครั้งแล้วให้เพื่อนที่จับคู่เนี่ยแนะนำว่าเพื่อนทำถูกหรือทำผิดนะคะจากนั้นคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาสอบเป็นคู่นะคะดีหรือไม่ดี ดีเนาะ หลังจากที่นักเรียนได้กราบนักเรียนรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะใครตอบครู
รู้สึกว่าตัวเองมีบุญ
เพื่อนบอกรู้สึกว่าตัวเองมีบุญ
ภูมิใจ
ภูมิใจในตัวเอง
รู้สึกสบายใจ
รู้สึกดีเดี๋ยวฟังเด็กชายฟาสก่อนแป๊บหนึ่งเด็กชายฟาสว่ายังไงนะคะ
สบายใจ
รู้สึกสบายใจแล้วหนูล่ะคะ
รู้สึกมีความสุข
รู้สึกมีความสุข
รู้สึกมีความเจริญ
รู้สึกมีความเจริญ
รู้สึก มีความ
มีความอะไรคะ
ทุกข์ มีบุญ
มีบุญนะเพื่อนบอกรู้สึกมีบุญแล้วหนูล่ะ หนูรู้สึกยังไง
ความสุข
อ๋อ มีความสุขใช่ไหมแล้วหนูล่ะคะ รู้สึกมีบุญนะนี่ก็เป็นความรู้สึกที่นักเรียนได้กราบไปใช่ไหมคะต่อไปครูจะให้นักเรียนตอบทีละคู่พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วเนาะ จากที่พวกเราเรียนในเรื่องของมารยาทชาวพุทธไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการกราบนะคะนักเรียนคิดว่าการกราบเนี่ยนักเรียนจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะซึ่งการกราบเมื่อกี้เรากราบเพื่ออะไรนะ แสดงถึงความอะไร
อ่อนน้อม
ความเคารพความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อใครคะต่อใครหนึ่งคือ
พระ
พระธรรมสองคือ
พระสงฆ์
สามคือ
พระพุทธเจ้า
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ